โอ้โหโอ้โหเอาแล้วขึ้นไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
ไหวแม่ กระฉับกระเฉงหน่อย
เจ้าพี่ละ จะไปไหน ตามเก็บไปเลย
เฮ้ยหยุด โอ้ย
โอ้
หัวหน้าครับขยายเวทีนะลิเกไม่พอ
มันก็บอกให้สารขยายออกไป
ดีมาก
นี่มันอะไรกัน
โอ้โห
ฮะ เสียงดังโวยวายลั่นพระนครไปหมด
นี่ไม่บอกก็รู้ว่าเจ้าใหญ่มีบัลลังก์ส่วนตัวด้วย
ใช่
เดี๋ยวก็ล่วงความเขาเมาพอดี เออ
และผัวก็ไม่ดูแลเมียซะด้วยนะเฮ้ย
ผัวจะดูแลทำไมผัวรอบปงพระชนอยู่ มึงก็พูด
ไม่มีไม่มี ไม่เป็นไรพี่สัญญาสาบานถ้าหนูไม่ได้มาพลาดพี่จะดูหนูตลอดชีวิต
พูดดีๆเนาะ
เออ ถึงไหนแล้วเราอะ
หาดวอนมั้ง
<laughs> นี่มันเรื่องอะไรกันใครจะบอกได้
บอกฉันบอกได้ไหมคะเจ้าพี่
เรื่องอะไร
ได้รังสรรค์ความมีความหมายจะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกชายบอกฉันเพคะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้เพคะพระบิดาจะฆ่าลูกของฉันก่อน
แม่ปากดีจังเลยนะอีแก่
เฮ้ย
เก่งจิ้มเข้ามาสิอีงอ
มาสิเก่งจริงมามาลุกมาลุกมาเก่งเหรอฮะลุกมาดิช่วยด้วยปากดีเหรอ
โอ้
ปากดี
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยหยุด
ไม่ดูแล้วอีคนนี้
ต่อหน้าพระที่นั่ง เรากฤษดา ไม่มีความเกรงกลัวบ้างเลย ใคร ใครจะบอกได้ ว่าใครเป็นคนก่อเรื่อง
บอกฉันบอกเจ้าพี่แล้วว่าดารังสรรค์จะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกเราไหมคะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้เพคะพระบิดาจะฆ่าลูกของฉันก่อน
เนี่ยปากดีเลยนะนี่อีกาตี
เก่งจริงเข้ามาสิอีตูดอ่างศิลา
โอ้โห
แม่มันว่าแม่ตูด
โอ้มานี่ เก่งนักเหรอ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยหยุด
เยี่ยวปิดยังเจ๊
เยี่ยวไหลเลย ระวังนี่มันเป็นเชื้อรานะเนี่ยพรมเนี่ย
โอ้โหแล้วนั่งถูด้วย
อ่ะ
ถูก็ไม่ได้ยี่สกปรก
เฮ้ย มึงเว้นวรรคหน่อยสิวะ
ไม่เว้นหรอกพี่ผมอย่าแยง
มึงอย่าแหยงก็พูดให้มันเว้นเว้นหน่อย
ก็ดูสิมันนั่งลงไปได้ลิเกผ่านมาได้คืนผมผม นี่สกปรก
มึงเอาหยีไปไว้ที่อื่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยผมชอบกินลูกหยี
เอา ใครจะบอกได้ว่าใครหยีสกปรก
เอ้ย
อะไรวะ โอ้
เคิมเคิมเจ้าเคิม
จังหวะมาพอดีเลย
หมกมุ่น มานี่ลูก เรื่องมันยังไง
ใครเป็นคนก่อเรื่องขึ้นใครจะบอกพ่อได้
เรื่องมันเป็นยังไง
เดี๋ยวผมฉันบอกเอง
หนูไป
สรุปเรื่องมันเป็นยังไง
หนูไปป้องเขามา
ไอ้ณหาดวอน
มันพวกกันนะแม่
ไม่ใช่ณ
มึงชื่อณอะไร
ณหาดทรายบางแสน
ชื่อยาวซะด้วยณหาดทรายบางแสน
สมัคร
ใครเป็นคนก่อเรื่องบอกได้ไหม
รู้
รู้
พระเจ้าค่ะ
เล่าให้ฟังสิ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ด้วยเดี๋ยวมา
เป็นไรอ่ะท้องอีกคนนึงเหรอ
เฮ้ย ท้องนี้ยังไม่คลอดเลย
ไอ้หนู
เป็นแฝดกันห่างกันสี่เดือน
ฟังแม่นะลูกนะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่สอนไป
ไอ้หนูฟังแม่นะลูกไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
จ้ะ
มด
แม่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยลูก
อ้าว
แม่หลับอยู่
อะโธ่
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายด้วยความรักลูกก็เลยมาห้ามมาช่วยลูกเอาไว้ลูกเอาเป็นว่า
โอ้โหไม่ต้องดึงหรอก
ไอ้ มันก้มไม่ได้ลูกเอ้ยเงยหน้าลูกไอ้หนูฟังแม่นะลูกนะ
อะไร
ไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้เลี้ยวมาให้แม่ถูกที่สุดนี่ถ้าไอ้หนูเล่าได้แม่ให้สอง
สองที
เฮ้ย
สองแสน
สองแสน
ยังไง
คือเรื่องเป็นอย่างนี้พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เออ
คือคนเนี้ยเนี่ยเนี่ย
สิงหานุวัฒน์
สิงหวัด
อ่าเนี่ย องค์ศรีหานุวัฒน์นะขอไล่ปั้ม นั่น
ดาราวดี
ไล่ปั้มแต่เราดีมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาไล่ปั้มไปคนนี้มาช่วยผู้ชาย
ณรังสรรค์
อ่านั่นนั่นฉันช่วยอ่ะ
นั่นหลักสันมันมึงลิ้นเป็นไรเนี่ย
ก็มันมีอันเดียวมันเสือกพันกัน
อ๋อเออ
ณรังสรรค์มาช่วย
นั่นหลักสันมาช่วย
นั่นรังสรรค์เนี่ยเขามาช่วยไว้เขามามาถึงมาห้ามไม่ฟังเลยนี่ไม่ฟังฟัง
แม่ล็อกคอมันไว้ล็อกคอ
อะไรแม่
ไอ้หนู เมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
เดี๋ยวก่อนที่แม่รถมันเยอะ
รีบเลี้ยวได้แล้ว
โอ้ถ้าเลยถ้าเลยทางเลี้ยวมาแล้วนี่ต้องตรงยาวอย่างเดียวเลยกลับรถเนี่ยจะโดนด่าไปห่า
มึงจอดรถใหญ่ไว้มามอไซค์สิ
ฮะ
มามอไซค์
ไม่ได้
ทำไม
ไม่มีตังจ้างเขา
รีบเลี้ยวได้แล้วเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกสอง
เป็นสี่ที
สี่แสน เร็วเข้า
พอเกิดการต่อสู้กันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาต่อสู้กันไปต่อสู้กันมา
เออ
คนนี้เขาแพ้นี่เจ๊เจ๊ใหญ่
ซีโรชินี
อ่าองค์หญิงซีโรชินีเนี่ยเขามาห้ามมาถึงไม่ถามใครผิดใครถูกเลยคว้ามีด
อืม ไม่ถาม
พรุ่งนี้หยุดนะพรุ่งนี้หยุดนะ
หยุดไม่ได้ลูก
ทำไม ทำไม
ไอ้หนูไอ้หนูฟังแม่เมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
เดี๋ยวก่อนที่แม่
เลี้ยวได้แล้วเดี๋ยวให้เพิ่มอีกสอง
โอ้เป็นหกแสน
หกที
อุ้ย ไม่ไหวหรอกพี่ ต้องหกทีพระองค์ท่านบอกฉันไม่ไหวหรอก
อะไรวะหกทีไม่ไหว
อ๋อ
เมื่อไหวส่งมา
ส่งไปให้ครับ
กูได้ยันเช้า
ว้า
แล้ววันนี้คิวพ่อกูต่อกันยันเช้าเลย
ไอ้นี่ไงคิวหินปูนทราย
<laughs> เออขอบใจมาก
ส่งคิว
สรุปแล้วยังไง
ไม่เคยว่าใครเสียเลยพระองค์ท่าน
มึงเป็นคนดีมึงคนดี
ใช่ไม่ตลกทางอำไม่ได้เลย
เออดีแล้ว
เน้นแก้
เออ
แก้ผ้า
แม่ มาซะแล้วใครผิด เอากูถามว่าใครผิดสรุป
พระองค์อะผิด
กูผิดเรื่องอะไร
เพราะว่ามีเมียสองคน
กูผิดมีเมียสองคน
ใช่
เออ เอาละพอจะเดาออกแล้วว่าใครเป็นคนผิด
เออ
สีโรชินี
เออเพคะ
ตอบชัดๆซิว่าก่อเรื่องขึ้นใช่ไหม
เออคือ
เสด็จแม่
ใช่ไหม
รับไปก่อนสิ
ถามว่าใช่ไหมอ้าวเหรอ
เฮ้ย เสด็จแม่
ชักฉันจะแทงซ้ำเลย
นี่เป็นไงมีเด้งสู้ด้วย
ตกใจไหมคะ
นี่เล่นไม่ต้องสุดตัวมากแล้วตกเก้าอี้แย่เลย ยุ่งเลย
ขออภัย
นัทยา น้องก็เหมือนกันเขามาหาเรื่อง ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ
เอาซะมั่ง
ฮะ ไปตอบโต้เขาทำไม
เอาซะมั่ง
เจ้าก็ผิดต้องลงโทษเจ้านัทยา
จะมาลำเอียง
นี่
เอาไอ้นี่
นี่นี่นี่
ขอค้านท่านประธาน
นี่ ขัดอะไรวะ
ผมทนไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ก็ลงโทษเขาอยู่เนี่ย
ลงโทษก็ลงโทษไม่เท่ากันก็ถึงได้ตีกันนี่ไง
ไม่เท่ายังไง
คนนู้นตบก็จะตกเก้าอี้ คนนี้มาป๊อแปะป๊อแปะ
เขาเรียกว่าขั้นตอนค่อยๆไปค่อยไป
ไม่ได้
เออ ขอให้เรื่องทุกอย่างจบแค่วันนี้
ใช่
ผู้ใหญ่ก็ไม่ห้าม เด็กก็ไม่เคยปรามเป็นพี่น้องกัน แต่กลับมากัดกันเอง สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
เจ้าเก่งนักเหรอลูก
ก็พอตัวพระเจ้าค่ะ
เจ้าสู้พี่เจ้าได้เหรอ
ยังไงก็ได้
ได้ เป็นพี่น้อง แล้วมาเข็นฆ่ากันเองพ่อไม่ชอบแต่ถ้าคิดว่าแน่แล้วเก่งจริง เดี๋ยวเจ้าสองคนวันนี้ มาลองฝีมือต่อหน้าพ่อ
ได้เลยไหมคะเจ้าพี่สิงหานุวัฒน์เก่งอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
จะไม่ได้ได้ยังไง
เราสู้มันไม่ได้อะ
อวดดีต้องส่งมันให้ได้
ถึงสิงห์โลแล้ว